สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ สวัสดีสำหรับวันอาทิตย์นะคะพอดีวันนี้มีเวลาว่างค่ะ จะเข้ามาอธิบายเพื่อนๆฟังถึง Growth Factor นะคะ ที่พูดค้างกันไว้ในคลิปก่อนว่า Stem Cell Growth Factor เนี่ยคืออะไร ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า Growth Factor อะถ้าเกิดพูดกันภาษาชาวบ้านนี่ก็คือว่า มันเหนือการบำรุงขั้นสูงสุดแล้วนะคะ เพราะว่าคือการใช้เซลล์ของมนุษย์เนี่ยซ่อมแซมเซลล์ผิวชั้นลึกสุดของเราเองนะคะ เซลล์ของมนุษย์คืออะไรนะคะ ก็คือ Growth Factor เนี่ยการเอาแบบ ผิวหนังของมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ไปเพาะเลี้ยงเลือดของมนุษย์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ให้สกัด growth factor ออกมานะคะ ถ้าแบบถ้าจะพูดแบบเข้าใจง่ายๆ growth factor อาจจะเป็นแบบอาหารที่สำคัญของสเต็มเซลล์ทีเนี้ยเมื่อผิวเราเนี่ยอายุแบบ ยี่สิบห้า หรืออะไรเงี้ยมันก็จะหยุดสร้างแบบ คอลลาเจนแล้ว แล้วก็สเต็มเซลล์เนี่ยก็จะค่อนข้างแบบ อ่อนแรงอ่อนล้าลงอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบมีการกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะทำให้ผิวเราเนี่ยแก่ง่ายเหี่ยวง่าย ฝ้าขึ้นหรืออะไรก็ตามนะคะ หลากหลายปัญหาที่จะตามมานะคะ ก็คือถ้าทางที่ดีอะวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ที่แบบต่างประเทศเขาจะฮิตกันก็คือการเอาเซลล์ไปซ่อมเซลล์ก็จะใช้วิธีต่างๆในการที่แบบฉีดสเต็มเซลล์เข้าเส้นเลือดหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าอันนี้ Growth Factor เนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ใหม่มากก็หลายปีแล้ว แต่ว่าในไทยเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครรู้จักนะคะ เพราะว่าในไทยยังไม่สามารถผลิต Growth Factor เองได้นะคะ ก็คือยี่ห้อที่จิ๊บจะขายเนี่ยต้องบอกเลยว่า แลบที่ผลิตให้เขาเนี่ยเป็นแลบที่ top สิบ ของอเมริกาในในด้านต้องแยกก่อนนะคะว่าของของของที่จิ๊บนำมาขายเนี่ยเป็น medical skin care ไม่ใช่ธุรกิจขายตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความดังหรืออะไรเนี่ยจิ๊บไม่ทราบว่าอันไหนจะดังกว่ากัน แต่ว่า medical skin care ก็หมายความว่าทุก สินค้าของเขาเนี่ยออกแนวแบบทางการแพทย์นะคะ ไม่ใช่แบบเป็นแบบธุรกิจแบบขายตรงหรืออะไรอย่างนี้ ก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนดังหรืออะไรยังไงนะคะ แต่ก็คือยี่ห้อที่ที่จะนำมาขายในประเทศไทยเนี่ยชื่อว่า Medileen นะคะ แต่ว่า Medileen เนี่ยถ้าในอเมริกาเนี่ยจะไม่มีชื่อแบรนด์นี้จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ แต่ว่าพอเอามาค่ะเราเป็นอ่า private label brand แบรนด์เดียวนะคะ ของประเทศไทยที่ได้ทำกับแลบนี้นะคะ แล้วก็ได้ใช้สูตรเดียวกับเขา แต่ว่าชื่อในประเทศไทยเนี่ยใช้ว่า Medileen นะคะ ก็ Medileen เดี๋ยวอธิบายให้ฟังถึง Medileen เลยละกันเนาะ Medileen เนี่ยก็คือ stem cell growth factor เนี่ยมันมีเป็นแบบเป็นร้อยเป็นพันชนิดเลยนะคะ แต่ว่ามีใครรู้หรือเปล่าว่า ชนิดที่เคลมว่าเห็นผลและมีผลวิจัยออกมายืนยันเนี่ยมันมีแค่ สามสิบ ชนิดก็คือ ตรงนี้จะเป็นพวกเอกสารแบบวิจัยนะคะ ซึ่งใน Medileen เขาน่าจะเอาลงเว็บไซต์ให้หรือไงก็ไปติดตามดู มันก็จะแบบมีว่าอ่า growth factor ตัวนี้แบบช่วยในเรื่องอะไรช่วยในเรื่องอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มันจะแยกกันทำงานนะคะ แล้วก็ ของ Medileen เนี่ยได้ใส่ สามสิบ ตัวนี้นะคะ ที่ที่มีผลวิจัยรับรองจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ โดย ด็อกเตอร์ อ่าเดี๋ยวกันนะคะ ด็อกเตอร์ ฟิตแพทริกนี่นะคะอ่าคือเขาเป็นแบบ อันนี้ก็คือหาดูได้ตามเว็บไซต์ของของ Medileen เนาะมันเป็นรายละเอียดแบบเยอะ ถ้าอ่านให้ฟังก็คงจะแบบไม่หมดเลยเนี่ยแต่เป็นเอกสารที่แบบถูกต้องจริงๆนะคะว่าผลิตเอ่อไอ้ด็อกเตอร์พวกนี้แล้วก็ทีมวิจัยแพทย์อะไรอย่างเงี้ยคิดค้นมาแล้วก็ stem cell growth factor นะคะที่ผ่านผ่านการวิจัยแล้วเคลมแบบว่าได้ผลจริงๆมีแค่ สามสิบ ชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่เยอะๆก็ไม่ได้หมายความว่าจะโอเค เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าส่วนที่เหลือที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะดีต่อผลหรือจะส่งผลร้ายนะคะ ซึ่ง growth factor แน่นอน สามสิบ ตัวจะแยกกันทำงานหมดเลยค่ะ คือตัวหนึ่งอ่านี้อธิบายคร่าวๆนะคะ สมมติตัวหนึ่งเข้าไปยับยั้งเส้นเลือดให้ทำงานดีขึ้น เข้าไปยับยั้งการสร้างเม็ดสี เข้าไปกระตุ้นคอลลาเจนชั้นอิลาสตินหรืออะไรคือ สามสิบ ตัวเนี่ยที่อยู่ใน growth fact เอ่อที่อยู่ในขวดของ Medileen เนี่ยเขาจะแยกกันทำงานทุกส่วนผสมเลยค่ะ คือเข้าไปซ่อมเข้าไปซ่อมทุกอย่าง เพราะฉะนั้นผลที่ได้ก็คือน่าจะดีขึ้นเร็วมากสิวฝ้ากระ หรือว่าแม้แต่ริ้วรอยรอยไหม้หรือทุกปัญหาที่มันแย่ค่ะ คือเหนือการบำรุงขั้นสูงสุดต้องใช้เซลล์ซ่อมเซลล์นะคะ คือ growth factor เนี่ยอธิบายง่ายๆเลยว่า มันจะเข้าไปซ่อมแซมผิวชั้นอิลาสตินนะคะ ซึ่งเป็นชั้นที่ลึกที่สุด แล้วก็ Medileen เนี่ยโดดเด่นตรงที่มีไลโปโซมนะคะ ไลโปโซมเนี่ยมันจะนำพา growth factor เข้าไปในชั้นผิวล่างสุดของเราได้ แล้วมันจะไปซ่อมแซมผิวชั้นชั้นในสุด ถ้าเกิดผิวชั้นในสุดเราดีเนี่ย ข้างนอกก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ผิวมันต้องแบบดีแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าครั้งเนี้ยสินค้าที่จิ๊บนำมาขายเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าจิ๊บมาพร้อมแบบงานวิจัยจริงๆ จิ๊บจะไม่ขายของที่ที่ไม่ได้แบบเป็นงานวิจัยแล้วนะคะ เพราะว่ามันเออเอาแบบนี้ดีกว่ามันจะได้แบบมีอะไรยืนยันชัดเจนนะคะ แล้วก็ถามว่า มันดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกจริงไหม อันนี้ต้องตอบว่าจริงค่ะ เพราะว่าผิวเนี่ยเหนือการบำรุงขั้นสูงสุดมันก็ต้องใช้เซลล์ซ่อมเซลล์นะคะ มันสกัดจากผิวหนังของมนุษย์ มันก็โอกาสแพ้เนี่ยมันมีน้อยมาก แล้วก็มันเข้าไปฟื้นฟูสภาพผิวของเราที่ถูกทำลายไม่ว่าจะด้วยสารเคมีสารประหลอดหรือทุกสิ่งทุกอย่างมันคือแบบเอาอยู่หมดเลยนะคะใน Medileen ก็คืออย่างที่จิ๊บบอกว่าหน้าจิ๊บไหม้เนี่ย ก็ปรากฏว่าหายที่นี่ไม่มีการทำทรีทเมนต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือตรงนี้สาบานได้เลยว่าไม่มีการทำทรีทเมนต์ใดๆทั้งสิ้น แล้วก็แบบเลิศแน่นอน ส่วนสินค้าเนี่ยจะวางขายเนี่ยยังไม่แน่ใจต้องติดต่อถามบริษัทเขาอีกที แต่ว่าจิ๊บเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญาเป็น dealer ใหญ่เขาสำหรับออนไลน์ก็แต่ว่าจิ๊บเนี่ยยังไม่ได้เปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะคะ เพราะว่าจำหน่ายให้กับลูกค้า แอล พี บี ก่อน คือจำหน่ายให้กับตัวแทนของ แอล พี บี ก่อน ถ้าเกิดสนใจเนี่ยก็ไปสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนของ แอล พี บี นะคะ แล้วก็ Growth Factor เนี่ยมันค่อนข้างจะยาวมาก ยังไงเดี๋ยวจะพูดให้ฟังในคลิปต่อไปนะ คลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะ อาจจะแยกเป็นหัวข้อเรื่องนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย